สัญญาณความเสื่อมถอยอย่างหนักของพรรคเพื่อไทยรู้ได้จากการตั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ภาพเก่าๆที่คุณณัฐวุฒิหน้าซีดเหลือเท่านิ้วก้อย ถูกนักข่าวกระทรวงพาณิชย์ไล่บี้ไล่ต้อน กรณีคดีจำนำข้าว
ค่ะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมา3ขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายรับจำนำมาจ่ายเงินไปแล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ โดยไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ3โครงการแล้วนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับคือมันไม่ได้หมายความ
ทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ำลงไปอีกอ่ะ ข้อเท็จจริงมันคือจะต่ำลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้800เหรียญนะคะ
ท่านคะงั้นตอนนี้เราสรุปว่าอะไรคะสรุปว่ามีการขาดทุนแต่ยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการหรือว่าไงคะ
ครับ
เราขายข้าวไปแล้วกี่ตันคะและเราเหลือสต็อกกี่ตันคะ
ชี้แจง
ท่านเรียนถามจริงๆเลยนะ ที่หายไป2-3 วันเนี่ยแล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเพราะมาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลยแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมาแล้วมานั่งกันตั้ง 4-5 คน 4-5 ท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะ
จนพวกเราแปลกใจว่าทำไมไม่เหลือฟอร์มระดับแชมป์โต้วาทีประเทศไทย ไม่สามารถพลิ้วอะไรได้เลยเหรอ ตอนนั้นหลายคนเริ่มคิดนะว่าผู้ชายคนนี้มีดีที่ฝีปาก แต่ความรู้ความสามารถสติปัญญาไม่น่าจะมีอะไรมากมาย ในประวัติศาสตร์ก็มีให้เห็นผู้ยิ่งใหญ่เวลาจะล่มสลายนี่คนดีจะหน่ายแหนงคนเก่งจะขยงไม่มีใครอยู่เข้าใกล้ มันน่าสนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยนะ ถ้าตั้งคุณณัฐวุฒิแชมป์โต้วาทีขึ้นมาเป็นที่ปรึกษานี่ แสดงว่าไม่มีเทคโนแครตไม่มีระดับปัญญาชนไม่มีนักคิดนักวิชาการคนไหนทนนายกรัฐมนตรีคนนี้ไหวไม่มีใครยอมรับมาเป็นกุนซือให้ จนต้องใช้แชมป์โต้วาที และนี่ก็อาจจะตีความได้ว่าต่อไปท่านนายกจะเปิดฉากด่ากับประชาชน เพราะว่าเตรียมณัฐวุฒิมาเป็นเทรนเนอร์ที่จะสรรหาคำพูดให้นายกเอาไปด่าใครๆน่าสนใจไปกว่านั้นอย่างท่านพิชัยนริพพันธ์เนี่ย ได้เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ปรากฏว่าไปเช็คประวัติการทำงานที่ผ่านมาไม่ได้มีคุณค่าโดดเด่นอะไรเลยไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ใหญ่ก็เป็นลูกน้องริ้วล้อนักการเมืองทั่วไป เข้ามาอยู่รวมกับเจ้านายประจบไปประจบมาก็ได้ดีจนได้เป็นรัฐมนตรีใหญ่ ท่านทูตต่างประเทศปัจจุบันเนี่ยไปสืบดูได้ไม่เคยเป็นท่านทูตประเทศใหญ่อเมริกายุโรปหรือ UN หรืออะไรนะ มาจากหมู่เกาะอะไรไม่รู้มนุษย์กินคน <laughs> ตอนนี้ก็ได้ดิบได้ดีเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ สงสัยจะดูแลเจ้านายดีพากลับมาที่ประเทศไทยได้ สมัยไทยรักไทยเนี่ยมีแต่คนดีคนเก่งคนมีฝีมือมากมายเข้ามาช่วยกันทำงานใหญ่ มันก็เลยสร้างผลงานได้แต่ตอนนี้พี่น้องสังเกตนะ ว่าคนดีมีฝีมือคนมีความรู้คนมีสติปัญญา พากันหน่ายแหนงพากันถอยห่างตีห่างออกไปจากพรรคเพื่อไทย สุดท้ายก็เหลือแต่พวกขี้เถ้อพวกประจบสอพลอพวกมารอเอาใจนาย แต่คนพวกนี้มันพึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้ มันเป็นกำลังที่สร้างสรรค์ที่สร้างผลงานขึ้นมากอบกู้ชื่อเสียงให้พรรคเพื่อไทยไม่ได้ ก็ต้องดูกันไปครับ ว่านี่คือการแก้เกมให้พรรคเพื่อไทยกลับมายิ่งใหญ่ หรือจะเป็นการซ้ำเติมตัวเองลงไปให้เพื่อไทยถึงจุดล่มสลายที่แท้จริง